ออกมาแต่งสีฟ้า แต่ง เขาเหมือนที่ตำหนิติเตียนว่าทำไมเปลี่ยน ก็เข้าเข้าออกออกก็ต้องเปลี่ยนบ้าง ถ้าเข้าเข้าออกออกแล้วแต่ง เครื่องแบบ มันก็น่าเบื่อ น่าเบื่อเขาก็อย่างท่านนายกก็แต่ง เครื่องแบบเลยใครจะก็บอกว่าน่าเบื่อเบื่อหน้าแล้ว ถ้าเบื่อหน้าก็ไล่ออกเลย ไล่ครับ แต่ท่านนายกก็ไม่ได้ยิน เดี๋ยวหาว่าท่านนายก เดี๋ยวนี้ แก่แล้ว เขาว่าแก่ ที่จริงหนุ่ม หนุ่มนิดเดียว ของเราหนุ่มแบบพรุ่งนี้จะอายุ80ไม่นึกเลยว่า จะถึงอายุ80 80มันก็ ใครจะว่าแก่ก็ไม่ว่า ใครตำหนิว่าแก่ ไม่ว่าเพราะว่าแก่จริงๆแต่คนที่อายุ60มันไม่แก่ แต่ว่าท่านนายก ก็น่าเบื่อ น่าเบื่อเพราะว่า เจอที่ไรก็แต่งเครื่องแบบขาวเนี่ย แล้วก็ ความจริงควรจะแต่งอีกสีอื่นบ้าง ของเราเนะ วันนี้ ไม่มีขาวสีขาวเป็นสีเหลือง แล้วก็ในไทยเป็นสีเหลือง ก็มีสีชมพูด้วย ก็หมายความว่า เราก็แก่แล้วแต่ไม่อยากแต่งตัวให้น่าเบื่อ เลย วันนี้ก็เตรียม เสื้อคล้ายๆท่านองคมนตรี เสื้อเชิ้ตขาว แล้วก็เสื้อ ไม่ใช่ท่านองคมนตรี ประธานคนอื่นก็จะมี แล้วก็เสื้อสีน้ำเงินแก่ เราก็แต่งสีเทา ที่จริงแต่งอย่างนี้ก็ไม่น่าเบื่อ แต่ก็ยังมี เนคไทสีเหลือง ก็ให้เก๋หน่อย ยังดีไม่ได้ใส่สีชมพู แต่วันนั้นใส่สีชมพู ผมก็ตื่นเต้น เวลาใส่สีชมพูแล้วก็ใส่สีเขียว ใส่สีอะไรก็ได้ สีแดงก็ยังได้ สีแดงนี่เป็นกากินีของเรา คนที่ว่า เป็นกากินีของเราไม่น่าจะใช้ ยังไง ตั้งแต่แม่ ท่านเกิดวันอาทิตย์ ท่านก็สีแดง พี่สาวก็เกิดวันอาทิตย์ พี่ชายก็เกิดวันอาทิตย์ ก็หมายความเป็นสีแดงนะ คนที่รับใช้ก็เกิดวันอาทิตย์ ทุกคน ยังดีอ่ะ ทองแดงนี่ดี ก็ไม่ได้เกิดวันอาทิตย์ เขาเกิดวันเสาร์ ก็เป็นสีม่วง ทองแดงสีม่วง เราก็ไม่เดือดร้อน แต่สีม่วงก็ดี วันก่อนนี้ใส่สีม่วง ก็เลย ใส่ได้ทุกอย่าง ไม่เหมือนท่านนายกใส่เครื่องแบบขาวทุกวันทุกครั้ง มันน่าเบื่อ ก็จริงน่าเบื่อแต่ว่าท่านเรียบร้อย แล้วก็แต่งขาวนี่ท่านทำงานได้ดี ก็เลยถ้าทำงานได้ดี ก็ไม่น่าเบื่อ ท่านผู้หญิงแต่งสีเหลือง สีเหลืองแต่เหลืองอ๋อย สีเหลืองเนี่ย ความจริงตามเรื่อง ต้องเป็นสี ค่อนข้างเหลืองอ่อนมาก อย่างวันออก เมื่อวานนี้ใส่สีเหลือง สีเหลืองอ่อน นั่นน่ะเป็นสีเหลืองที่ถูกต้องเพราะเป็น สีเหลือง ที่สว่างของพระจันทร์ ก็ บรรยาย นี่เขาให้มัน มีกระต่ายอยู่ด้วย ก็เลย เป็นสีเหลืองที่ถูกต้อง แต่ มาพูดบอกว่า ท่านนายกแต่งขาวนี่ ก็ได้เหมือนกัน เพราะว่า วันจันทร์เนี่ย ก็เป็นสีขาวก็มี ฉะนั้นก็ จะบอกใครมาบอกว่า ท่านนายกน่าเบื่อ ท่าน มาบอกน่าเบื่อน่าเบื่อไม่ได้แต่งสีขาวสวยมาก ดีมากแล้วทำงานอะไรก็คล่องแคล่ว ไม่ใช่ ไม่ใช่ทำงานไม่ดีทำงานดี สีขาว ก็หมายความว่าหมดจดดีแล้วก็ตั้งแต่ครั้งแรกที่ คนเขาตำหนิ คือ เมื่อปีที่แล้วไปบอกว่า นายก อายุมากก็เปรียบเทียบกับนายกเก่า นายกเก่านั่นน่ะ เขาเด็กกว่า แต่ก็ ไม่เท่าไหร่ ก็แก่ ฉะนั้นก็ นายกกำลังดี60กว่า ก็กำลังดีไม่เหมือนเราเราแก่เกินไป เราแก่ แล้วก็มีท่านประธานองคมนตรีก็ยิ้มยิ้มบอกว่าท่านก็แก่กว่า แต่ถ้าท่านเก่ง ท่านแก่กว่าท่านก็แข็งแรง ท่านแข็งแรง80กว่านี่กำลังดี พรุ่งนี้ ข้าพเจ้าก็จะ80กว่า กำลังหนุ่ม กำลังแข็งแรง คนอื่น ไม่แข็งแรง ยังไม่80พูดถึง80ก็ มีอยู่ว่าพี่สาวอายุ84ท่านค่อนข้างจะ แก่ แล้วเมื่อวานนี้เลยไปเยี่ยม ที่จริง ไม่ควรจะ มาพักที่สวนจิตนี่ แต่ท่านไม่สบาย ก็ไม่สบายอยู่มาก ก็ต้องไปให้กำลังใจท่าน วันนี้ก็ไปไม่ได้เพราะว่ามีงานพรุ่งนี้ก็ไปไม่ได้มะรืนนี้ก็ไปไม่ได้ แต่ก็ต้องไปเยี่ยม ท่าน ไม่สบาย แต่ว่ามีอยู่ ประชาชน ไป เยี่ยมอยู่มากมาย ที่โรงพยาบาลมี ประชาชนไป เยี่ยมเต็มลาน ห้องชุมนุมเต็มนะ ก็เลย ทำให้สบายใจว่า มีคน เอาใจใส่ คนที่ไม่สบาย ให้กำลังใจ อันนี้ ต้องชมคนไทยว่า คนไหนไม่สบาย ก็ให้กำลังใจ ถึงว่า คนไหนไม่สบาย รู้ว่ามีคน เอาใจใส่ ก็สบาย อย่าง ที่ไปเข้าโรงพยาบาลไม่รู้ตัวไม่สบาย เขาหาว่า เราจะแย่ ก็ดูแล คนเขาว่า พิการที่สมอง สมองเรา ก็ไม่รู้สึกว่ามีอะไร ทำไปทำมาบอกว่า เป็น ที่ลำไส้